สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตรา The Hunt แล้วก็ไข่ที่จำกัดจำนวนประมาณ หกหมื่นหกแสน เท่าไหร่ประมาณนั้นแหละ ใน map ที่มีชื่อว่า Combat Warrior นะครับ ก็วิธีรับนะครับ เราไปดูกันเลยว่ามันรับไง อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้ามาใน map ก่อน หลังจากนั้นให้ทุกคนกดตรงคำว่า The Hunt นะครับ ซึ่งมันจะเป็นรูปไข่หน้าแดงๆตัวนี้กดไปเลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นภารกิจให้เราทำนะ อย่างแรกก็คือเราจะต้องฆ่าคนให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว point เนี่ยจะได้จากการฆ่าคนในเกมนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ V ทำไม่ได้นะ ต้องทำได้ในเซิร์ฟรวมเท่านั้นนะครับ และเมื่อเราได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับ มันจะปลดล็อก obby ให้เราเล่นนะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวไปเล่น obby ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กด confirm นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราถูก warp มาใน obby เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือให้เราเล่นไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะถึงประตูนะ ซึ่งเราไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าเกิดเราตายแล้วเราจะต้องเริ่มใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจุดที่มี checkpoint อยู่นะ วางใจได้เลย เมื่อเรามาถึงแล้วก็ให้เรากด H ค้างที่หน้าประตูได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเรากด H ค้างนะครับ มันจะ warp เรามาในห้องสีขาวนะครับ ซึ่งเราจะเห็นไข่แดงๆเนี่ยให้เราเดินไปเหยียบได้เลยครับ เมื่อเราถูก warp มายังล็อบบี้เนี่ย ทุกคนสามารถกดรับเหรียญตาแล้วก็กดรับไข่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวไข่มาแล้วเรียบร้อย ก็วิธีการรับเหรียญตากับไข่ใน map Combat Warrior ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดซื้อเกมด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงแหละไปละ bye.